คุณตายังไม่ได้ขอเลยนะ
ครับ
คุณตาจะขอไหม
อยากขออยู่ครับผมกัน
อยากขอเหรอแล้วที่คุณตาคุณตาถืออะไรมาไปดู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 
ถือกะละมังนี่ละมั้งครับมัน
ถือกะละมังมาแล้วเฉพาะหลานก็แสนสอง
ครับ
แล้วคุณตาขอรายการก็ต้อง
เรียก
เสียเงินเพิ่มมาสิ
เดี๋ยวมันจังไดล่ะ
เป็นไรไหมล่ะ
บ่เป็นอย่างหน้าทางบริษัทแค่นี้เพิ่นเพิ่นให้ทานแล้ว บ่บ่ เพิ่นสิให้แล้วสิให้เอาบุญเอาหยังหน้าสิทำบุญเอาเอาให้เป็นเอาบุญครับ
อ๋อให้เป็นเอาบุญเนาะ แปลว่าคุณตาจะขอกะละมังใช่ไหม
บ่ขอกะละมังนะ
อ่าแล้วกะละมังนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
กะละมังนี่สิต้องน้ำมันมันไหลลงมาจากหลังคาเราจะไปว่างตรงครับ
อ๋อเหรอ
มันหัวมันรั่วครับแต่โดนแล้วหลังคาบ้าน
หลังคาบ้านมันรั่วเหรอ อ๋อเหรอเก่ากี่ปีมาแล้วล่ะ
มันเก่า ว่ามันสิบกว่าปีแล้วได้ครับมันสอดเบิดแล้วสังกะสี
สิบกว่าปีโอ้นี่ขนาดสามปี
อันนี้สามปีครับ
นี่สิบกว่าปีนี่หนักเลยนะ
ครับ
อ๋อนั้นดูบ้านบ้านคุณตาเป็นยังไงอ๋อนี่ที่นอนใครอ่ะ
ที่นอน น้องบอล
อ๋ออ๋อนี่คืออยู่ในบ้านเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันเตียงเหรอ
อยู่ในบ้านครับ เตียงครับ
มันไม่ใช่เตียงเนี่ยมันมันเป็นอะไรบอล
มัน
มันเป็นโต๊ะอะไรหรือมันเป็นอะไรอ่ะ
เตียงนั่งเนี่ยครับ
เตียงไม้นี่แหละครับ
แล้วทำมาจากอะไรอ่ะใครทำ
จากไม้จากแป้นไม้แก่นๆเนี่ยเราทำ
ก็เป็นแบบทำขึ้นมาเอง
ทำขึ้นมาเองครับ
อ๋อน้องบอลนอนอยู่ตรงนี้ก็กางมุ้งไปเนาะคุณแล้วคุณตานอนตรงไหนยังไงเนี่ยตรงนี้ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ครับ
นี่มุมอะไร
ตรงนี้มันมันแถวนี้ตาสิมานอนอยู่ทางนอกเลยครับ
อ๋อนี่คุณตานอนข้างนอก
นี่เตียงนั่งเฮ็ดขนมน้องบอนแน่ผมก็สินอนอยู่ว่างหัน
อ๋อขนมนมเนยซักผ้ากวาดผ้ามองไปข้างนอกได้ไหนเนาะ
ครับครับ นี่ตัวบ้านนี่นี่นี่สังกะสีปิด
โอ้สังกะสี
<laughs> ปิดประตูไว้ห่างๆนะครับนี่นี่แหละครับเนี่ย
เนอะ มีเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีมีติดเป็นดาวเดี๋ยวเดี๋ยวคริสต์มาสหรือเปล่า
<laughs>
ติดดาวเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สิติดดาวไปซะแล้วครับติด
มันไม่ใช่ดาวแต่ไปติดอะไรใช่ไหมมันรูอะไรฮะ
ครับครับมันรูมาหัวนั่นแหละครับมันหัว
อ๋อมันรั่ว
ครับนี่ละตัวนี้ละเดี๋ยวเอาซ้ำมาตรง
อ๋อกระมังลงใช่ไหม
กะละมังมาตรง
อ๋อมันไหลรูเลยเนาะ
มันหลายลูกครับ
เอาแล้วมันจะลงมาหมดเลยเหรอ
มันมันมันหลายอยู่ถ้วยน้อยถ้วยใหญ่หมดละกับบางน้อยบางใหญ่มาใส่นี่
โอ้ก็มึงถ้าตกมาก็เรียบร้อยเลยแล้วไปนอนไหนล่ะครับ
พืช พืชครับ ตัวนี้ว่าได้นอนแล้ววังนี่มันหัวแห้ง
โอ้มันรั่วหมดรั่วหมดเนาะ
ก็ยับยับเข้ามา ครับก็ถอยมา
แล้วมันมีมุมอื่นรั่วไหมครับลองดูสิ
มุมอื่นนั่นบ่ได้หัวปานใดครับ
อ๋อนี่ไม่รั่วเลยเนี่ย
เออเออนี่นี่ <laughs> บ่
มันใหญ่กว่าเก่าอีกอะ คุณตา
บ่มันมีอยู่หม่องนึงอยู่หม่องอันนี้
อ่ะแล้วแล้วรอยต่อตรงนี้อะไรอะขาวๆเนี่ยฮะบอล
มันเป็นที่
มันไม่ติดเหรอ
ใช่ครับ
เอาลมก็เข้าน้ำก็เข้าสิ
มัน มันบ่ติดเออเออ
ใช่ครับ
แล้วคุณตาจะขออะไรล่ะ
มันรั่ว เจ้าอยากขอสังกะสีนี่แล้วทายหลังคาวางนี่ครับ
เอากี่แผ่น
ห่วยมันจักแผ่นหลังจังสิพอดีเขานับไปจักแผ่นเนาะ
สองหรือสาม
โอ้มันบ่พอได้ซ้ำ
นั่นแหละสิ อย่าบอกว่าจะเอาทั้งทั้งหมดนะ
เดี๋ยว บ่บ่บ่เอาทั้งเบิดครับเอาแต่วางมันทีละ
เอาที่รั่วนะ
เอาที่รั่วมานี่แหละนี่มานี่มันจัก
อ่าพอเอาที่รั่วไอ้ที่ที่ไม่รั่วก็เอาเก็บไว้ก่อนนะ
ครับ
แล้วเปลี่ยนเฉพาะรั่วนะคุณตาเนาะ
ครับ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 
อ่าแล้วสีมันก็ไม่เท่ากันนะสิ
ฮะสีบ่ทอเฮ็ดจังไดแล้ว เจ้านายบ่ให้
เอาเปลี่ยนให้ทั้งหลังเลยดีกว่า
อ่า
ยกให้เลย เปลี่ยนให้ทั้งหลังเลย
โอ้สมาธิ
เพราะฉะนั้นวันนี้ สองชีวิตจะเจอปัญหาชีวิตเดี๋ยวคุยกันนะท่านผู้ชมให้กำลังใจเขาสูญเสียสิ่งต่างๆมามากมายดำรงชีพด้วยการขายโรตีต้องสนับสนุนอย่างนี้เหมือนมะลิมันสนับสนุนแบบนี้อยู่ก็ต้องให้อยู่อย่างดีไม่ได้ขอมากมายขอหลังคาสังกะสีก็ต้องให้กันไปทั้งหลังเลยเพราะฉะนั้นมันก็หลายหมื่นแล้วนะ
ครับ ครับ
คุณตาไม่เป็นไรนะ
บ่บ่เป็นหยังดอกครับ
คุณตาไม่เป็นไรอะแล้วรายการจะเป็นไรไหมล่ะ
ทำบุญ บ่บ่กะว่าทำบุญนะ
ทำบุญนะ
ทำบุญครับทำบุญบริษัทนี่ทำบุญซะ
เออเอา หลายหมื่นเลยวันนี้ขอสองอย่างอะ แต่ทั้งหมดนะทั้งร้านโรตีนะ
ทำบุญทำบุญ ครับ
นมมะลิจำนวนเป็นปีนะมีน้ำตาลมีน้ำมันพืชมีเนยมีแป้งมีหลังคาบ้านอีกหนึ่งหลังวันนี้รับไปทั้งหมดหนึ่งแสนห้าหมื่น มา
โอ้
เป็นยังไงคุณตา
โอ้ดีใจครับดีใจ
อ้าวดีใจแค่ไหนพูดออกไป
โอ้ดีใจหลายเลยนี่แม่
เออ
มาจังสีผม
มันดีใจขนาดไหนอะชีวิต
เบิด เบิดชีวิตของผมเลยครับ
เหรอ
บ่เคยดีใจปานนี้เพราะว่าผม
ทั้งชีวิตไม่มีของอะไรมาเยอะๆอย่างนี้เลยเหรอ
บ่บ่มีจักเสียบ่มีเลยครับ
เออหลานดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
นะวันนี้มันมาแล้วนะ
มันมาแล้วครับ
มีกำลังใจไหมครับ
ครับมีกำลังใจครับครับ
เอานะมีกำลังใจนะมาเริ่มต้นแล้วรับสิ่งนี้ไปก่อนเอาไปเลยอันนี้ได้เลย เอ ไอ เอส วัน ทู Call นะครับมอบ เอ ไอ เอส Super Smart Plus นะครับรุ่น Gen วันใหม่ล่าสุดพร้อมแพ็กเกจเล่นเน็ตไม่อั้นหกเดือนครึ่งปีฟรี อันนี้มอบให้เลยอ่ะถือว่าอย่างเงี้ยแนบๆไว้ คุณตาวันนี้มาได้แต่ได้ก็ได้ก็ได้เนอะ
โอ้มีแต่ได้ครับได้ครับโชคหลายโชคดีหลาย
เออดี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  เราจะต้องเล่นเกมนะ แล้วเล่นเกมชนะถึงจะได้นะคุณตา
ครับครับ
คุณตาต้องทำเองนะใครจะเล่นก่อน
โอ้สิได้
ให้คุณตาเล่นก่อนเลยครับ
โอ้ได้ยินไหม <laughs> คุณตายิ้มอะไรอ่ะ
โอ้ยเล่นยิ้มเล่นนี่แล้วจังสิได้บ่ได้ล่ะเนาะบาดนี้เนาะ
นั่นน่ะสิมันมีสองอย่าง
ครับ
ให้คุณตาเลือกเพราะคุณตาเล่นอย่างหนึ่ง
ผมก็สิเลือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นอย่างหลานเล่นอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็คืออุปกรณ์โรตีทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับ
หรืออีกอย่างหนึ่งที่คุณตาขอก็คือหลังคาทั้งบ้านเลยคุณตาจะเลือกเล่นอะไรล่ะ
เล่นหลังคาเหรอครับผม
อ้าวแล้วเรื่องโรตีอ่ะ
ให้ร้านเล่นซะมันมัน
อ้าวแล้วโรตีมันต้องหากินเข้ามาทั้งบ้านนะ
อย่า หากินอยู่แต่ว่าให้ผู้หากินเล่นซะสิคือสิตอบได้อยู่เพิ่นเลยผมสิ
อ้าวแล้วถ้าเกิดเล่นพลาดหลานจะได้มาเล่นไงแล้วแต่คุณตา
โอ้ยผมสิเล่นหลังคาดอกให้ร้านเล่น เสียดายว่าถ้ามันพลาดตัวนี้
<laughs> อ่ะ อ่าเพราะอะไรถึงจะเล่นหลังคาเพราะอะไรครับ
เพราะว่าหลังคานี่มัน
อ่ะ อ่ะอ่ะ
คันมันตัวพลาดไปมันก็สิพ่ออยู่กันก็อยู่ไปได้อันนี้อยากได้อันนี้หลายแฮง
นั่นน่ะสิแต่ไม่เล่นอันนี้
ครับ บ่เล่นอันนี้ให้ร้าน
แต่เล่นหลังคา
เล่นหลังคา
พูดแล้วมีงงไหมเนี่ยอ่ะ
ผมย่านผมตอบบ่ได้ครับย่านตอบตัวนี้บ่ได้ตัวนั้นก็ถ้ามันพลาดแล้วก็มันบ่ได้ก็เฮ็ดจังไดแล้วจำเป็นตัวราคา
ก็ อ๋อคิดว่าเผื่อกรณีพลาด
ครับ
แต่ถ้าได้หลังคาก็เอาไว้ก่อน
ครับ
แล้วคิดว่าหลังคาไม่พลาดเหรอ
เดี๋ยวมันก็สิตอบ พลาดก็สิบ่
มันก็อาจจะพลาดก็ได้ใช่ไหม
พลาดครับครับครับ
ถ้าไม่ได้หลังคาทำไงล่ะคุณตา
เดี๋ยวบ่ได้มันก็บ่ได้ตัวบุญพลาบ่ฮอดแหม
นั่นน่ะสิแต่ถ้าได้ล่ะ
ก็ดีหลาย
อ๋อ แต่ถ้าเลือกก็คือเลือก
หลังคา
ก็คนอยากจะได้หลังคา นอนอยู่ทั้งชีวิตนะคุณลองมีอายุเจ็ดสิบห้าแล้วบ้านของเราอ่ะใช่ไหมแล้วมันรั่วรั่วแดดฝนต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นอยู่ทุกเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงมันคือเรื่องนี้หลังคาขอให้สมปรารถนาขอให้คุณตาได้ไปนะครับหลังคาขอให้โชคดีครับ
สาธุ
แม่ยังไงคุณตาก็จะเอาหลังคาให้ได้ แบบนี้ก็คงจะต้องส่งใจช่วยรัวๆให้หลังคาที่รูรั่วเนี่ยเปลี่ยนเป็นสังกะสีแผ่นใหม่ให้คุณตาชื่นใจกันแล้วล่ะครับ
คุณตาเล่นก่อนเลยนะ
ครับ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 
เออ เกริ่นไปว่าชีวิตนี่ก็โอ้โหมีแต่ทุกข์ทรมานเนอะ
เบิดเท่านั้นครับ
เออมันแย่ขนาดไหนล่ะ
แย่เยอะแย่ที่สุดเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
แล้วตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้มองเห็นเนี่ยของที่จะไปทำโรตี นมมะลิเอยแป้งเนยน้ำตาลเดี๋ยวจะมี ร้านโรตีใหม่ด้วยเป็นยังไงล่ะ
ดีใจครับดีใจหลายที่สุดเลยครับจนบ่รู้จักสิเว้าเลยอย่าง
เหรอ มีเคยเคยมีคน
อืมบ่เคย
เอามาให้อย่างนี้มีไหม
บ่บ่บ่มีครับจักหน่อยก็ไป
โรตีอันละประมาณเท่าไหร่อ่ะ
ขายบ่ใส่ไข่สิบบาทครับใส่ไข่สิบห้า
นั่นกว่าจะได้สิบบาทสิบบาทแต่ละวัน
ครับ ครับ
เนอะแต่วันนี้ไปเนี่ยจะเป็นทุนต่างๆเยอะแยะมากมายนะ
ครับ
ก็จะได้มีกำลังใจมากขึ้น
มีกำลังใจครับก็สิมีเงินมีทองแม่มาเก็บแหน่ก็มาสะสม
ตอนนี้คุณตาอายุเจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าครับ
คุณตาตั้งแต่เด็กๆลำบากไหมครับ
ลำบากอยู่ได้ครับ
ลำบากน้อยๆหรือลำบากมากๆเลย
ก็มันมากเติบอยู่แต่ว่าผมเกิดอยู่อุบลพ่อแม่ก็เลยย้ายมาอยู่จังหวัดสกล
ครับ
มาอยู่อำเภอพังโคน
อืมอาชีพอะไรล่ะ
อาชีพทำนาครับ
ทำนามีเงินเยอะเลยสิ
บ่บ่เยอะครับ
บ่เยอะก็มีไงพันล้าน
โอ้ย แต่เงินล้านยังเงินหมื่นยังบ่เห็นได้เหี่ยวเลยจักสิเห็นอย่างใดเห็นอยู่เงินพันเงินหยัง
บ้านเราถือว่ามีเงินไหม
บ่มีเงินบ่มีเงินเลย
บ้านคุณตา ก็ถือว่ายากจนเลยเนาะ
ถือยากจนเลยครับ
กว่าจะได้มา
ก็จะได้มา
อืมคุณตาเรียนหนังสือชั้นอะไร
ผมเรียนหนังสือผมเรียน
ปเจ็ดปสี่มสามม
บ่บ่ถึงเรียนปหนึ่งอยู่อุบล ก็สิย้ายขึ้นปสอง
เอ้า อ๋อ
ย้ายขึ้นปสองพ่อแม่พาย้ายมาโลดบ่ได้บ่ได้เรียนหนังสือเลย
แล้วตกลง ปสองจบไหม
บ่จบบ่ได้เรียนซ้ำเรียนแต่ปหนึ่งอ่านบ่ได้ซ้ำนะมีแต่เขียนชื่อได้ซื่อ
ตอนนี้ก็คือว่าเรียนปหนึ่ง
ครับ
อ่านหนังสือไม่ได้เลย
บ่ได้เลย
โอ้โห แต่ว่าไม่ใช่ไม่อยากเรียนใช่ไหม
โอ้ยอยากเรียนครับบ่อยากว่าคำว่าบ่นะเพราะเพราะมีบ่มีเงินมีทองครับ
แล้วไงเพราะว่าพ่อแม่ไม่มีตังค์เลยสิ โอ
บ่มีเงินมีทอง
้ ถ้านึกได้ก็เสียดายเลยสิ
เสียดายครับ
อ๋อ
ไหนๆก็ให้มีความรู้บ่มีเงินมีทองก็อยากให้เรียน
อ๋อนี่แสดงว่าคุณตานี่ลำบากตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ
อ้าวแล้วตอนนี้ ตอนคุณตาแต่งงานมีลูกกี่คนล่ะ
มีลูกอยู่สี่คนครับ
สี่คน
ครับ
ตอนนี้สี่คนนี้ อยู่กับคุณตาไหม
ตายเบิดทั้งแม่
แล้วเหตุใดโศกนาฏกรรมเลวร้ายจึงเกิดขึ้นกับบ้านนี้มาฟังความจริงของสองชีวิตที่เหลืออยู่ช่วงหน้าครับ
เหรอ
ผมก็ ตกใจอยู่จนที่บ้านเขาจะเงินผมหมดแล้วว่าโอ้ย เฒ่าเหลี่ยมเราคือเป็นแนวนั้นว่าจะเราหรือเป็นกรรมบ่ว่ามันเป็นจังใดตัวคือลูกเมียคือตายเบิดในจากนะ
อ๋อ ร่างกายของคุณตาถูกหล่อเลี้ยงได้ดีไหมล่ะตอนนี้ไม่เป็นโรคอะไรเลยเหรอ
อา ครับ
กินอะไรเข้าไปอ่ะนี่มันเป็นโรตีวิเศษหรือเปล่าเนี่ย
เพิ่ม มีวิตามินหลายอยู่กินอยู่คือกันโลดเป็นมีนมมีเนย
นมอะไร
นมมะลิ
ว้าว